The Psychology of Money จิตวิทยาว่าด้วยเงิน บทเรียนเหนือกาลเวลาเรื่องความมั่งคั่ง ความโลภ และความสุขที่คุณไม่ควรพลาด โดย Morgan Housel อี พี สี่ ศูนย์สาม ไม่เคยพอ เมื่อคนรวยทำเรื่องบ้าๆ ครั้งหนึ่ง จอห์น โบเกิล ผู้ก่อตั้งแวนการ์ดกรุ๊ป ที่ล่วงลับไปแล้วในปี สองพันสิบเก้า เล่าเรื่องเงินเรื่องหนึ่ง ซึ่งทำให้เราเห็นอะไรบางอย่าง ที่พวกเรายังคิดถึงมันไม่มากพอ ณ งานปาร์ตี้ที่จัดโดยมหาเศรษฐีบนเกาะเชลเตอร์ไอแลนด์ เคิร์ต วอนเนกุต บอกเพื่อนของเขาที่ชื่อโจเซฟ เฮลเลอร์ ว่า ผู้จัดการกองทุนบริหารความเสี่ยงที่เป็นเจ้าภาพงานนี้ ใช้เวลาแค่หนึ่งวัน ทำเงินได้มากกว่าที่เฮลเลอร์เคยทำได้ จากตลอดระยะเวลาการขายนิยายยอดฮิตของเขาที่ชื่อ Catch ยี่สิบสอง เฮลเลอร์ตอบกลับไปว่า ผมรู้ แต่ผมมีอะไรบางอย่างที่เขาไม่มีวันมี ผมพอแล้ว พอ ผมตะลึงกับสมบัติสำนวนง่ายๆนั้น ด้วยเหตุผลสองประการ หนึ่ง เพราะผมเคยได้รับอะไรมามากมายในชีวิตของผม และ สอง เพราะโจเซฟเฮลเลอร์ คงจะพูดถูกไปมากกว่านี้ไม่ได้อีกแล้ว สำหรับองค์ประกอบสำคัญของสังคมมนุษย์เรา รวมไปถึงผู้ที่มั่งคั่งที่สุด และมีอำนาจมากที่สุดหลายคนในหมู่พวกเรา ดูเหมือนว่าทุกวันนี้มันจะไม่มีจุดสิ้นสุดของคำว่าพอ มันเป็นทั้งคำพูดที่ฉลาดและมีพลังมาก ผมจะเล่าตัวอย่างสองเรื่องของอันตรายที่เกิดจากการไม่ยอมพอ และมันสอนอะไรกับเราได้บ้างให้คุณฟัง ลาจาร์ด กุปตา เกิดในเมืองโกกาตา ประเทศอินเดีย เขาถูกทิ้งให้เป็นเด็กกำพร้าในขณะที่ยังเป็นวัยรุ่น ผู้คนพูดถึงเรื่องของผู้มีสิทธิพิเศษเพียงไม่กี่คนที่เกิดมาพร้อมกับแต้มต่อในชีวิต แต่สำหรับกุปตาแล้ว เขาไม่เคยแม้แต่จะเห็นสนามเบสบอลด้วยซ้ำ สิ่งที่เขาทำเพื่อบรรลุเป้าหมายต่อจากจุดเริ่มต้นเหล่านั้น ช่างเป็นสิ่งที่น่าอัศจรรย์ กุปตาเป็น ซี อี โอ ของบริษัทที่ปรึกษาชั้นนำของโลกอย่างบริษัท แมคคินซี่ ในตอนที่เขามีอายุได้ สี่สิบ กลางๆ เขาเกษียณอายุในปี สองพันสิบเจ็ด เพื่อไปรับตำแหน่งที่สหประชาชาติ และสภาเศรษฐกิจโลก เขาเป็นหุ้นส่วนด้านการกุศลของบิลเกต เขาเคยนั่งเก้าอี้บอร์ดบริหารบริษัทมหาชน ห้า แห่ง จากสลัมในเมืองโกกาตา กุปตาได้กลายเป็นหนึ่งในนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดคนหนึ่ง ที่ยังมีชีวิตอยู่ การประสบความสำเร็จของเขานำมาซึ่งความมั่งคั่งจำนวนมหาศาล ในปี สองพันแปด มีรายงานว่ากุปต้ามีความมั่งคั่ง หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ มันเป็นจำนวนเงินที่ยากจะฝันถึงสำหรับคนส่วนใหญ่ ผลตอบแทน ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจากเงินจำนวนมากขนาดนั้น สร้างรายได้เกือบ หกร้อย ดอลลาร์ต่อชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต่อวัน เขาสามารถทำอะไรก็ได้ตามที่ชีวิตเขาต้องการ และเขาไม่ได้ต้องการเป็นเพียงแค่เศรษฐีร้อยล้านเท่านั้น ลาจาร์ด กุปตาต้องการที่จะเป็นเศรษฐีพันล้าน และเขาก็ต้องการมันมากอย่างถึงที่สุด กุปตาเป็นบอร์ดบริหารของบริษัทโกลแมนแซก ซึ่งทำให้เขาถูกห้อมล้อมไปด้วยนักลงทุนที่มั่งคั่งมากที่สุดในโลกจำนวนหนึ่ง นักลงทุนรายหนึ่ง พูดถึงวันที่มหาเศรษฐีหุ้นนอกตลาด เอาหุ้นเข้าตลาดหลักทรัพย์ เขาพูดถึงกุปตาว่า ผมคิดว่าเขาอยากอยู่ในวงนั้น วงของเศรษฐีพันล้าน และโกลแมนก็เป็นเหมือนกับวงร้อยล้านนั่น ใช่ไหมล่ะ ใช่ ดังนั้น กุปตาจึงได้พบกับช่องทางทำผลตอบแทนมหาศาล ในปี สองพันแปด ขณะที่โกลแมนแซกต้องประสบกับความโกรธเกรี้ยวของวิกฤตเศรษฐกิจทางการเงิน วอร์เรน บัฟเฟตต์วางแผนที่จะลงทุนเงิน ห้าพัน ล้านเหรียญเพื่อช่วยให้มันอยู่รอด ในฐานะบอร์ดบริหารของโกลแมนแซก กุปตารู้เรื่องธุรกรรมนี้ก่อนประชาชนทั่วไป มันเป็นข้อมูลที่มีมูลค่าในเวลานั้น การอยู่รอดของโกลแมนแซกยังถูกตั้งข้อสงสัย และเงินสนับสนุนของบัฟเฟตต์จะส่งผลให้ราคาหุ้นพุ่งทะยานอย่างแน่นอน สิบหก วินาทีหลังจากที่ได้ล่วงรู้ถึงข้อตกลงที่รอการดำเนินการ กุปตาผู้ถูกต่อสายถึงระหว่างประชุมบอร์ดโกลแมนแซกก็วางสายและโทรหาผู้จัดการกองทุนบริหารความเสี่ยงที่ชื่อ ราช ราจารัตนำ การพูดคุยครั้งนั้นไม่ได้ถูกบันทึกเสียงเอาไว้ แต่ราจารัตนำได้ซื้อหุ้นโกลแมนแซกจำนวน หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน หุ้นในทันที คุณคงจะเดาได้ว่าพวกเขาคุยอะไรกัน ข้อตกลงระหว่างบัฟเฟตต์และโกลแมนถูกประกาศออกมาสู่สาธารณชนหนึ่งชั่วโมงถัดมา หุ้นของโกลแมนพุ่งขึ้น ราจารัตนำทำเงินได้หนึ่งล้านเหรียญอย่างรวดเร็ว นั่นเป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งของข้อกล่าวหา สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์สหรัฐอเมริกา เอส อี ซี อ้างว่าข้อมูลวงในของกุปต้านำไปสู่ผลกำไรจำนวน สิบเจ็ด ล้านเหรียญ มันเป็นเงินที่หามาง่าย แต่สำหรับอัยการแล้ว มันยิ่งเป็นคดีที่ง่ายขึ้นไปอีก ทั้งกุปต้าและราจารัตนำต้องเข้าไปอยู่ในคุก เพราะได้ข้อมูลวงในในการซื้อขาย อาชีพและชื่อเสียงของพวกเขาพังทลายลงโดยไม่อาจเรียกคืนกลับมาได้ คราวนี้เรามาฟังเรื่องของเบอร์นี่แมดดอฟกันบ้าง อาชญากรรมของเขาเป็นที่รู้จักกันดี แมดดอฟเป็นนักวางแผนการฉ้อฉลแบบพอนซี่ แชร์ลูกโซ่ ที่โด่งดังที่สุดนับตั้งแต่ตัวของชาลพอนซี่เอง แมดดอฟหลอกลวงนักลงทุนมาสองศตวรรษ ก่อนที่อาชญากรรมของเขาจะถูกเปิดโปง ตลกร้ายตรงที่เรื่องนี้เกิดขึ้นไม่เพียงกี่สัปดาห์หลังจากความพยายามของกุปต้า สิ่งที่ถูกมองข้ามไปก็คือ แมดดอฟนั้นเป็นมากกว่านักต้มตุ๋นเช่นเดียวกับกุปต้า ก่อนที่จะอื้อฉาวจากเรื่องแชร์ลูกโซ่ แมดดอฟเป็นนักธุรกิจที่ปฏิบัติตามกฎหมายและประสบความสำเร็จอย่างกว้างขวาง แมดดอฟเป็นผู้สร้างสภาพคล่องในตลาด Market Maker เป็นงานที่จับผู้ซื้อและผู้ขายมาเจอกัน เขาเก่งเรื่องนี้มาก ต่อไปนี้คือสิ่งที่หนังสือพิมพ์ Wall Street Journal เขียนถึงบริษัทสร้างสภาพคล่องให้ตลาดของเขาในปี หนึ่งเก้าเก้าสอง เขาได้สร้างบริษัทลงทุนหลักทรัพย์ เบอร์นาร์ด แอล แมดดอฟ จำกัด ที่ทำกำไรได้สูง ซึ่งดูดปริมาณการซื้อขายหุ้นจำนวนมากออกจากกระดานใหญ่ ปริมาณซื้อขายหุ้นเฉลี่ยต่อวันจำนวน เจ็ดร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญ ถูกดำเนินการผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยบริษัทของแมดดอฟ คิดเป็น เก้าเปอร์เซ็นต์ ของการซื้อขายแลกเปลี่ยนทั้งหมดในตลาดนิวยอร์ก บริษัทซื้อขายของแมดดอฟนั้นสามารถทำการซื้อขายได้อย่างรวดเร็ว และราคาถูกเสียจนสามารถจ่ายเงินให้บริษัทนายหน้ารายอื่นๆ เพื่อดำเนินการซื้อขายตามคำสั่งของลูกค้าของบริษัท และได้รับผลกำไรจากส่วนต่างระหว่างราคาเสนอซื้อและเสนอขายหุ้นส่วนใหญ่ที่ทำการซื้อขายกัน นักข่าวไม่ได้อธิบายเรื่องนี้ผิด ทว่าการฉ้อฉลของแมดดอฟนั้นยังไม่ถูกเปิดเผย ธุรกิจของแมดดอฟนั้นถูกกฎหมาย อดีตพนักงานคนหนึ่งเล่าว่าธุรกิจทำตลาดของแมดดอฟนั้นสร้างรายได้อยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ ล้านเหรียญต่อปี ไม่ว่าจะวัดด้วยวิธีใด ธุรกิจที่ถูกกฎหมายและไม่ฉ้อโกงของเขาก็ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่ มันทำให้เขาเป็นคนที่มั่งคั่งและร่ำรวยอย่างถูกต้องตามกฎหมาย แต่มันก็ยังเป็นการหลอกลวง คำถามที่เราควรถามทั้งกุปต้าและแมดดอฟก็คือ ทำไมใครบางคนที่มีความมั่งคั่งระดับร้อยล้านดอลลาร์ถึงอยากได้เงินมากขึ้นอย่างไม่กลัวอันตราย จนพวกเขายอมเสี่ยงทุกอย่างเพื่อจะหาเงินให้ได้มากยิ่งขึ้น อาชญากรรมที่ลงมือโดยคนที่ต้องดิ้นรนเพื่อความอยู่รอดนั้นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง นักต้มตุ๋นชายไนจีเรียคนหนึ่งบอกกับหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ว่าเขารู้สึกเจ็บปวดในเวลาที่เขาทำร้ายคนอื่น แต่ความยากจนจะทำให้คุณไม่รู้สึกถึงความเจ็บปวด สิ่งที่กุปต้าและแมดดอฟทำนั้นเป็นอะไรบางอย่างที่แตกต่างออกไป พวกเขามีพร้อมทุกอย่าง ทั้งความมั่งคั่งเกินจินตนาการ เกียรติยศ อำนาจ อิสรภาพ และพวกเขาเลือกที่จะโยนสิ่งเหล่านี้ทิ้งไป เพราะพวกเขาอยากมีมันมากขึ้น พวกเขาไม่รู้สึกถึงคำว่า พอ เขาทั้งคู่เป็นตัวอย่างที่สุดโต่ง แต่มันก็ยังมีพฤติกรรมเช่นนี้อีกในรูปแบบที่ไม่ใช่อาชญากร กองทุน Long Term Capital Management แอล ที ซี เอ็ม เต็มไปด้วยเทรดเดอร์ที่มีความมั่งคั่งส่วนบุคคลหลายสิบหลายร้อยล้านเหรียญต่อคน ซึ่งความมั่งคั่งส่วนใหญ่ของพวกเขานั้นมาจากการลงทุนในกองทุนของตัวเอง จากนั้นพวกเขาก็แบกรับความเสี่ยงมากขึ้น ด้วยการแสวงหามากขึ้น เสียจนทำให้พวกเขาสามารถสูญเสียทุกอย่างไปได้ ในปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ช่วงเวลาของตลาดกระทิงที่ดีที่สุด และเศรษฐกิจที่แกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ วอร์เรน บัฟเฟตต์ ได้กล่าวในภายหลังว่า เพื่อที่จะสร้างเงินที่พวกเขาไม่มีและไม่ต้องการ พวกเขายอมเอาสิ่งที่จำเป็นและสิ่งที่มีไปเสี่ยง และนั่นคือความโง่เขลา มันช่างโง่เขลาสิ้นดี ถ้าคุณยอมเอาสิ่งที่สำคัญสำหรับคุณไปเสี่ยง เพื่ออะไรบางอย่างที่ไม่สำคัญ มันช่างเป็นเรื่องที่ไม่สมเหตุสมผลเอาเสียเลย ไม่มีเหตุผลที่จะนำสิ่งที่จำเป็น และสิ่งที่มีไปเสี่ยง แลกกับสิ่งที่คุณไม่มีและไม่ต้องการ มันเป็นหนึ่งในหลายสิ่งที่เห็นได้ชัด พอๆกับที่ถูกมองข้าม พวกเราน้อยคนจะมีเงินได้ถึงหนึ่งร้อยล้านเหรียญเหมือนที่กุปต้าและแมดดอฟมี แต่ณช่วงจังหวะหนึ่งของชีวิต เปอร์เซ็นต์ซึ่งวัดได้ของผู้ที่อ่านหนังสือเล่มนี้ จะได้รับเงินเดือน หรือมีเงินเพียงพอต่อการซื้อทุกสิ่งที่สมเหตุสมผล ตามแต่ที่พวกเขาต้องการ และสิ่งอื่นๆที่พวกเขาต้องการอีกหลายอย่าง หากคุณเป็นหนึ่งในพวกเขาเหล่านี้ จงจำสิ่งต่อไปนี้เอาไว้ให้ดี หนึ่ง ทักษะทางการเงินที่ยากที่สุด คือการทำให้เป้าหมายหยุดเคลื่อนที่ แต่มันเป็นหนึ่งในสิ่งที่สำคัญที่สุด หากความคาดหวังนั้นเพิ่มขึ้นไปพร้อมๆกันกับผลลัพธ์ ซึ่งไม่มีเหตุผลที่คุณจะต้องพยายามมากขึ้น เนื่องจากคุณจะรู้สึกเหมือนเดิม หลังจากที่พยายามเพิ่มขึ้น มันจะเริ่มอันตราย หากความรู้สึกของการอยากมีเงินมากขึ้น มีอำนาจมากขึ้น มีเกียรติยศมากขึ้นนั้น ทำให้ความทะเยอทะยานเพิ่มขึ้นรวดเร็วกว่าความพึงพอใจ หากเป็นเช่นนั้น ก้าวหนึ่งที่ก้าวไปข้างหน้า จะผลักดันเป้าหมายออกไปอีกสองก้าว คุณจะรู้สึกราวกับว่าคุณรั้งท้ายอยู่ด้านหลัง และทางเดียวที่จะตามเป้าหมายให้ทันได้คือ คุณต้องรับความเสี่ยงในปริมาณที่มากขึ้น และมากขึ้น ระบบทุนนิยมสมัยใหม่นั้น ให้การสนับสนุนสองสิ่งคือ การสร้างความมั่งคั่ง และการสร้างความอิจฉา บางทีสองสิ่งนี้ก็จูงมือไปพร้อมกัน ความต้องการแซงหน้าเพื่อนของคุณเป็นเชื้อเพลิงในการทำงานหนัก แต่ชีวิตจะไร้ซึ่งความสนุก หากคุณไม่รู้จักคำว่าพอ ดังคำกล่าวที่ว่าความสุขนั้นเป็นเพียงแค่ผลลัพธ์ลบด้วยความคาดหวัง สอง การเปรียบเทียบทางสังคมคือปัญหา คุณลองคิดถึงนักกีฬาเบสบอลมือใหม่ ที่มีรายได้ ห้าแสน เหรียญต่อปี เขาเป็นคนรวยไม่ว่าจะด้วยคำจำกัดความใด แต่ถ้าสมมุติว่าเขาเล่นอยู่ในทีมเดียวกันกับไมค์เทรา ซึ่งถือสัญญา สิบสอง ปี จำนวน สี่ร้อยสามสิบ ล้านเหรียญ หากนำมาเปรียบเทียบกัน มือใหม่คนนั้นคือคนถังแตก แต่ถ้าคุณลองคิดถึงไมค์เทรา จำนวนเงิน สามสิบหก ล้านเหรียญต่อปีนั้น เป็นจำนวนเงินมากจนแทบบ้า แต่หากคุณจะทำเงินให้ติดรายชื่อผู้จัดการกองทุนบริหารความเสี่ยง ที่มีรายได้มากที่สุด สิบ อันดับ ในปี สองพันแปด คุณจะต้องมีรายได้อย่างน้อย สามร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญในหนึ่งปี นั่นคือกลุ่มคนที่ไมค์อาจเอาตัวเองไปเปรียบเทียบด้วย และผู้จัดการกองทุนบริหารความเสี่ยงที่สร้างรายได้ สามร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญต่อปี จะเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับผู้จัดการกองทุนบริหารความเสี่ยง ห้า อันดับสูงสุดที่มีรายได้อย่างน้อย เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญ ในปี สองพันแปด ผู้จัดการกองทุนติดอันดับเหล่านั้นสามารถมองไปที่คนอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ ผู้มีทรัพย์สมบัติส่วนตัวเพิ่มขึ้น สามพันห้าร้อย ล้านเหรียญในปี สองพันแปด และใครบางคนอย่างบัฟเฟตต์ก็สามารถที่จะมองไปยังเจฟ เบโซส ซึ่งมีความมั่งคั่งสุทธิเพิ่มขึ้น สองหมื่นสี่พัน ล้านเหรียญในปี สองพันแปด ผลรวมของจำนวนเงินนั้นเปรียบได้กับจำนวนเงินที่มากกว่ารายได้รายชั่วโมงที่นักเบสบอลผู้ร่ำรวยทำได้ในเวลาหนึ่งปีเต็ม ประเด็นก็คือเพดานการเปรียบเทียบทางสังคมนั้นสูงมาก เสียจนแทบไม่มีใครเคยทำได้เลย ซึ่งนั่นหมายความว่ามันเป็นสงครามที่ไม่มีวันชนะ หรือหนทางเดียวที่จะชนะได้คือการไม่ลงสนามไปต่อสู้ โดยเริ่มต้นจากการยอมรับว่าคุณอาจมีพอแล้ว แม้ว่ามันจะมีน้อยกว่าคนอื่นๆที่รายล้อมอยู่รอบตัวคุณก็ตาม เพื่อนของผมคนหนึ่งออกเดินทางประจำปีไปแสวงโชคที่เมืองลาสเวกัส ในปีหนึ่ง เขาถามคนแจกไพ่ว่าคุณเล่นเกมอะไร และคุณไปเล่นที่บ่อนไหน คนแจกไพ่คนนั้นทำหน้าตาเคร่งขรึมและตอบกลับมาว่า ทางเดียวที่จะชนะในบ่อนลาสเวกัสได้ก็คือ ออกไปในทันทีที่คุณก้าวเข้ามา นั่นเป็นวิธีแห่งเกมพยายามไต่เต้า ไล่ตามความมั่งคั่งของคนอื่นเป๊ะ สาม พอ นั้นไม่น้อยจนเกินไป ความคิดของการมี พอ ซึ่งอาจดูเชย เป็นการปล่อยโอกาสและศักยภาพทิ้งเอาไว้บนโต๊ะ ผมคิดว่ามันไม่ใช่ความคิดที่ถูก พอ นั้นคือการตระหนักได้ว่าความกระหายที่ไม่รู้จักพอในด้านตรงกันข้าม จะผลักให้คุณไปอยู่ในจุดที่คุณจะต้องเสียใจ ทางเดียวที่คุณจะรู้ว่าคุณกินได้มากแค่ไหนก็คือ กินจนกว่าคุณจะป่วย มีคนจำนวนไม่พอ ลองทำสิ่งนี้ เพราะการอาเจียนนั้นเจ็บปวดมากกว่าการได้กินมื้ออาหารดีๆ ด้วยเหตุผลบางประการ ตรรกะเดียวกันนี้ใช้ไม่ได้กับธุรกิจและการลงทุน และมีหลายคนที่จะหยุดขนขวายเพื่อสิ่งที่มากขึ้น ต่อเมื่อพวกเขาถังแตก และถูกบังคับให้หยุดเท่านั้น สิ่งนี้สามารถเป็นสิ่งที่ไม่มีพิษมีภัย พอๆกับการมอดไหม้ในที่ทำงาน หรือการจัดสรรการลงทุนอย่างสุ่มเสี่ยง ที่คุณรักษามันเอาไว้ไม่ได้ และอีกปลายทางหนึ่ง ยังมีคนอย่างราจาร์กุปตา และเบอร์นี่แมดดอฟอยู่ในโลก ผู้ซึ่งหันไปพึ่งพาการกอบโกย เพราะทุกดอลลาร์มีค่าควรแก่การไขว่คว้า โดยไม่คำนึงถึงผลที่จะตามมา ท้ายที่สุดแล้ว การไร้ความสามารถในการปฏิเสธเงิน ที่อาจสร้างได้จะไล่ล่าคุณจนทัน สี่ มีหลายสิ่งที่ไม่ควรค่าแก่การเสี่ยง ไม่ว่ามันจะมีโอกาสสร้างผลตอบแทนได้มากแค่ไหน หลังจากที่ราจาร์กุปตาได้รับปล่อยตัวจากเรือนจำ เขาบอกกับนิวยอร์กไทม์ว่าเขาได้เรียนรู้บทเรียนหนึ่ง นั่นคือ การยึดติดกับอะไรบางอย่างมากจนเกินไป ไม่ว่าจะเป็นชื่อเสียง ความสำเร็จ หรืออะไรก็ตามแต่ ผมเพิ่งจะคิดได้ตอนนี้ แล้วมันสำคัญยังไง โอเค มันทำลายชื่อเสียงของผมอย่างไม่ปราณี นั่นเป็นเรื่องน่าหนักใจทีเดียว ถ้าหากว่าผมยึดติดกับชื่อเสียงของผมมากเกินไป นี่ดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่แย่ที่สุด ที่เขาจะสามารถเรียนรู้ได้จากประสบการณ์ของตัวเอง และสิ่งที่ผมจินตนาการได้ก็คือ การปลอบประโลมตนเองของชายคนหนึ่ง ที่อยากได้ชื่อเสียงของตัวเองคืนมาอย่างสิ้นหวัง แต่ก็รู้ว่ามันได้จากไปแล้ว ชื่อเสียงนั้นประเมินค่ามิได้ อิสรภาพและเสรีภาพนั้นประเมินค่ามิได้ ครอบครัวและเพื่อนฝูงนั้นประเมินค่ามิได้ การถูกรักจากคนที่คุณต้องการให้รักนั้นประเมินค่ามิได้ ความสุขนั้นประเมินค่ามิได้ และสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อรักษาสิ่งเหล่านี้เอาไว้ก็คือ การรู้ว่าเมื่อไหร่คือเวลาที่คุณต้องหยุดรับความเสี่ยง ที่อาจเป็นอันตรายต่อสิ่งเหล่านี้ มันคือการรู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณมีพอแล้ว ข่าวดีก็คือ เครื่องมือที่ดีที่สุดในการสร้างความรู้สึกพอ นั้นเป็นเรื่องเรียบง่ายอย่างน่าทึ่ง และไม่ขอให้คุณแบกรับความเสี่ยง ที่อาจสร้างความเสียหายต่อสิ่งเหล่านี้ นั่นคือเรื่องราวในบทถัดไป ศูนย์สี่ การทบต้นที่ทำให้งงงวย เรื่องราวนี้ คนที่อยากมั่งคั่งไม่ควรพลาดนะครับ ติดตามได้ใน อี พี ถัดไป หากท่านผู้ฟังรอ อี พี ถัดไปไม่ไหว สามารถสั่งหนังสือไปอ่านก่อนได้ที่ รายละเอียดร้านที่โชว์หน้าจอนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ อี พี ถัดไป สวัสดีครับ